ทุกคนต่อไปก็คือเป็นสู้กับอูซุยแล้ว อย่าทำเมียตัวเองได้ไหมเอ้าทำไมเราโดดกันนะ นี่เนี่ย นี่ไง โอ้โหแม่งโอ้โห เอ้า <laughs> อยู่ข้างหลังมันเฉยลัคกี้จัด นี่ไง โอ้โห ตายเลยปะเนี่ย นี่ไงกูใช้จังหวะเดิมดีกว่ามันพุ่งมากูปล่อยระเบิด เล่นยากแล้วแบบ นี่ไง นี่ไงคุณอูซุยนี่เมียเองนะคุณอูซุย โอ้โหจะโดนอีก นี่ไง เออ พอ โอ้โหคุณอูซุยนี่กูเมียมึงเหี้ย มันพุ่งมาไวมากโอ้โหมันไวมาก ฟาดหน้ากูอีกหนึ่งที นี่ไงคุณอูซุย นี่เมียเองนะ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมกดติดไม่ติดอ่ะนี่กดยำๆแล้วเนี่ย โอ้โหมันไม่เกรงใจเมียมันเลยวะ โอ้โห โอ้โห นี่ไง นี่ไงต่อ เอ้ย พอ นี่ไงอุซุยอย่าทำเมียตัวเองเดี๋ยวผมรอระเบิดทุกคน โอ้โห แผนเราระเบิดไม่ได้ผล นี่ไงแผนระเบิดอ้าวอันนี้พุ่งอยู่อ่ะ